สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาผัดพริกเผานะคะ พอดีจะเคลียร์ตู้เย็นนะคะ ของผักต่างๆในตู้เย็นก็เหลืออย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ก็นำมาใส่เป็นผัดพริกเผาหมูนะคะ ซึ่งวัตถุดิบก็จะมีหมู 200 กรัมนะคะ แครอท 50 กรัม ต้นหอม 40 กรัม พริก 50 กรัม จะมีพริกหนุ่มนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงนิดหน่อยนะคะ เน้นสีสัน โหระพา 20 กรัม หอมหัวใหญ่ 20 กรัม ซึ่งเครื่องปรุงก็จะมีพริกเผานะคะ พริกเผา 2 ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ ซอสหอยก็ 2 ช้อนโต๊ะพูนๆ น้ำตาลเราใช้ 1 ช้อนชานะคะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะ เครื่องปรุงเราจะใช้แค่นี้ก่อนนะคะ ไม่พอเราค่อยไปเติมทีหลังนะคะ เพราะถ้าเค็มจะแก้ยาก พร้อมแล้วก็ไปลงมือผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ น้ำมันไม่ต้องเยอะ ใส่กระเทียมนะคะ เจียวกระเทียมไทยแล้วก่อน กระเทียมถ้ายังใหม่อยู่ก็เราใส่เปลือกได้นะคะ ถ้าเก่าแล้วก็กลัวเชื้อรานะคะ ต้องระวังดีๆนะคะ กระเทียม ใส่หมูเลยค่ะ พอเราใส่หมูให้ปรับเป็นไฟแรงเลยนะคะ พริกเผานะคะ เราจะใส่หลังจากเราใส่เนื้อหมูแล้วนะคะ จากนั้นก็ใส่ซอสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนะคะ น้ำตาล แครอท หอม พริก แห้งเกินก็เติมน้ำสักนิดนึง ประมาณนี้ ชิมรสตามชอบเลยค่ะ สำหรับเราอัตราส่วนที่ให้ไว้กำลังพอดีนะคะ ไม่เค็มเกินแล้วก็ไม่จืดเกินไปนะคะ ท้ายนะคะ ใส่ต้นหอมกับโหระพานะคะ เพิ่มความหอม ให้ผัดพริกเผาเรา ให้ดูหน้าตาผัดพริกเผาหมูเรา เสร็จแล้วปิดแก๊สเลยค่ะ ร้อนๆอยู่เลยนะคะ ผัดพริกเผาหมูของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ